หมายเลข สี่ก็คือ อันนาบาเจวาห้า นัสเซตคิน่านะครับ โค้ชคือกูตอโอเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์กูตอนะครับโค้ช
ของไทยนะครับก็มีจรัสพรบรรดาศักดิ์ครับลงไปนะครับหมายเลขสิบเจ็ดกติกาแก้วพินครับสิบหกพรพันธ์เกิดปราดสิบแปดอัชราพรคงยศ นะครับหมายเลขเก้าชัชชุออนโมกศรีนะครับสาวน้อยวัยสิบห้าปี และโค้ชออสก็ดูแลทีมชุดนี้นะครับชุดเลือดใหม่ เราได้เจอกับผู้เล่นที่สูงแล้วนะครับ เมื่อวานก็น่าเสียดายครับสำหรับการเจอกับไต้หวันซึ่ง โดนนำไปสองต่อศูนย์เซตแล้วตีเสมอได้มาเซตตัดสิน ก็มาพลาดในแต้มสองแต้มสุดท้ายนะครับ คาซัคสถานชุดนี้ชุดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ <laughs>
ทีม
มี นาเซตคินน่านะครับเบอร์ห้าเบอร์สามครับ อานากุโลวา เบอร์แปดนะครับอิชิมเซวานะครับ นี่ครับสามสิบปีครับอิชิมเซวา โอ้โหเปิดฉากมาติดบล็อกเลยนะครับแม่อยู่ข้างหน้า สิบหกครับ มัดเวเยวานี่เมตรแปดสิบหกเซนติเมตรนะครับกติกาแก้วพิน เบอร์หนึ่งครับ มูดิสกายา เมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตรโอ้สูงครับอิชิมเซวาเสิร์ฟต่อครับเปิดบอลแรกได้อ่าแล้วครับหัวเสาหยอดดูอ้าวนี่แหละครับมาแก้เลยครับ ตีไม่ ผ่านบล็อกหยอดเลยนะครับ มีช่องว่างตรงนั้นพอดีครับวันนาบัวแก้ว พยายามกระตุ้นน้องๆนะครับ พรพันธ์ มือเซต เสิร์ฟครับพรพันธ์ เปิดได้ บอลเร็ว ลงพื้นไปแล้วนะครับ มือเซตของคาซัคสถานก็คือโคลิน่าอิชิมเซวานะครับ
ก็หัวหน้าทีมนั่นเองครับที่เป็น มือเซตนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตร
ครับอายุสามสิบปีนะฮะ
ครับได้เสิร์ฟโดยอันนาบาเจวา โอ้โหเราเปิดไม่ได้นะครับ ชัชชุออนนะครับมา อย่างสิบห้าปีนะครับชัชชุออนของเรา
ครับ ก็ถือว่าชุดนี้จะได้เจอกับผู้เล่นที่มีทั้งประสบการณ์นะครับและมีสรีระที่ นั่นสูงกว่านะครับ
เสิร์ฟต่อนะครับ อันนาบาเจวา
อืม
วันนา under ให้เคาะไปหลังก่อนนะครับอัชรพร ตั้งครับอิซิมเชวา
อืมตบหนักนะครับ เปิดหัวเสาได้นะครับ มี มัดเวเยวานะครับตีเมื่อสักครู่นี้
ยังเสิร์ฟอยู่นะครับอนาบาเจวา เปิดให้ ตีบอลเร็วรองได้อิชิมเซว่าหยอดมา มาตั้งครับพรพันธ์ให้ตี โอ้โหขนานเส้นตรงนี้ออกนะครับ จะตีไล่เส้นแต่ว่าออกข้างไป
ครับ คือหนีบล็อกได้นะครับแต่ว่าไม่ไม่ลงนะครับ ออกข้าง
อ้าว เป็นแต้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูครับ หัวหน้าทีมนะครับ นี่
ทีมไทยได้นะครับ
ได้แต้มนะครับไม่ใช่
เป็นเป็น
สี่สองนะครับ
ครับ สี่สอง นะครับ
เราตามสองต่อสี่นั่นแหละครับคะแนนขึ้นมาแล้ว
ครับ
มารับได้ตั้งให้ ขึ้นห่างครับ อ้าวมานี่ห่างเน็ตแต่ว่าเราตีได้แต้มครับ
ครับตีข้ามบล็อกไปเลยนะเอาละครับไล่มาสามต่อสี่ กติกาเสิร์ฟนะครับ
ยี่สิบ
กติกาแก้วพิน
นี่ครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเท่านั้นครับยี่สิบปี
เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
ได้เสิร์ฟโดยมัตเวเยวา นี่ครับสามสิบหกปีแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตร
ออกครับ
อายุสามสิบหกปีนี่มากกว่าชัชชุออนถึงยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
นี่เขาชุดใหญ่นะครับคุณผู้ชมคาซัคสถานขณะที่เราส่งสายเลือดใหม่ไปสู้เลยนะครับ สี่ต่อห้าครับเปิดได้ ตีหนักมากครับแหมนี่นะครับ บอกว่าเจอกับรุ่นเฮฟวีเวทครับนี่เบอร์สามยังอยู่ครับ ซาน่านะครับ
เมื่อสักครู่เป็นมูดริสกายานี่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับส่วนสูง มูดริสกายาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตร นี่นะครับเสิร์ฟไปแล้วครับมูดริสกายา ตีอืม ตบลูกนี้สวยนะครับอัชราพร
คือได้ความคล่องตัวนะฮะที่จะสู้กับทางด้านผู้เล่นสูงๆของคาซัคสถานนะครับ
นาเซคิน่านะครับหมายเลขห้าครับอัชราพรเสิร์ฟนี่เราสูงที่สุดในทีมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ
ครับ เสิร์ฟลูกเอ้าแม่พลิกเด็ดลงรับได้นะฮะ สแลบเอาครับอยู่ครับเป็นโอกาสของทีมไทย โอ้โหแม่พลิกขอบบนตะข่ายครับตีได้ดีครับชัชชูออนครับชัชชูออน
ทำแต้มได้นะครับ อายุสิบห้าครับย่างสิบห้า ก็ยัง ทำแต้มได้ครับ
ครับและยังสูงได้อีกเยอะเลยนะครับตอนนี้
หกเท่ากันแล้วครับ
ครับ
ชัชวานตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ อ้าว มือเซตไม่ได้ทำงานเรามีโอกาสครับ วิ่งมาตั้งครับพรพันธ์ให้อัชราพรตีจากแดนหลัง อิชิมเซว่า รองได้ครับวรรณาพรพันธ์ตั้งบอลโค้งเร็วมาตีไม่ถนัดครับ รับได้ตั้งให้สูงไว้ก่อนแล้วอัชราพรตีโอ้โห
ติดบล็อกเลยครับจังหวะนี้
สองคนนี่ขึ้นเหมือนกับสามคนเลยครับ
นี่ครับซาน่าครับเบอร์สามซาน่าอานาคูโรวานะครับ เจอกับ ออนุมาเจอกับวิลาวันมานักมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้มาเจอกับสายเลือดใหม่ของไทยครับชุดใหญ่ของคาซัคสถานได้ลุ้นครับ เปิดบอลเร็วครับอ่าสวยมากครับมาได้ตีแบบเต็มๆเลยครับเจ็ดเท่าครับ โอ้โห
ต้องบอกว่าเราไม่ กลัวเลยครับเรื่องส่วนสูงแต้มนั้น คู่ขี้กันนะครับเจ็ดต่อเจ็ดนี่ครับอายุขึ้นมาสิบห้าปีแต่จริงๆต้องเดือนพฤศจิกายนถึงจะสิบห้าปีครับ
อ้าวล้นเขาเล่นจังหวะสองมาครับเกือบล้นนะครับ อ่า
ชมต่อนะครับวอลเลย์บอล AVC ครับหลังจาก เวลานอกเทคนิคครั้งแรกกลับมานี่ คาซัคสถานได้คะแนนนะครับหนีไปเป็นเก้าต่อเจ็ด
เสิร์ฟต่อนะครับซาน่าอานาคูโรวา เมตรแปดสิบแปดเซนติเมตรครับมาเสิร์ฟดีครับ เปิดยากต้องย่อตัวมาเคาะนี่ครับความฉลาดครับคือหนักไม่ได้นะครับต้องทางครับมาเรา ได้แต้มนี้ครับ เป็นบอลแก้ไขทั้งนั้นเลยตั้งแต่บอลแรกมาดูถึงพรพันธ์แล้วนี่ครับ กติกาครับดูกติกา หัตถยาบำรุงสุขครับตัวตีบอลเร็ว อายุยี่สิบเอ็ดปีเมตรเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับ ออกครับโอ้โห แม่เสียแต้มนี้ครับ
เราเสิร์ฟเสียไปสอง สามครั้งแล้วนะครับ นี่พรพันธ์เกิดปราดมือเซตนะครับ
กติกาครับก็ใช้ได้ครับในแมตช์แรกมือเซตของคาซัคสถานไปเสิร์ฟครับอิชิมเซวา
ถึงครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ under ให้มาตีแก้ไขไปหลัง อิชิมเซวาครับเซตไปหลัง ลึก
โดนเสาอากาศแน่นอนครับแหมเหลี่ยมนี้โอ้
อ้าว
แหม เพราะเขาเขาเซตไปไม่ดีนะครับเซตไป หัวเสานะครับลึกไปครับ เก้าต่อสิบนะครับสูสีครับ
พรพันธ์เซิร์ฟ ตั้งให้หัวเสาโอ้โห
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทำไมเมื่อสักครู่ไม่ได้ครับมันต้องยอมว่าเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตรโอ้ ทั้งหนักทั้งโอ้ดูครับขึ้นมา <laughs> ไม่เหลือเลย
สูงกว่าบล็อกชัดเลยนะครับ
ครับ สูงก็บล็อกโอ้โหเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตรครับมูริสกายา นี่ต้องยอมฮะลูกนี้
สิบเอ็ดต่อเก้าเสิร์ฟเสียครับอันนาบาเยวา
อ้าว
มีเสิร์ฟเสียเหมือนกันครับคาซัคสถาน เราตามอยู่หนึ่งคะแนน กติกาเสิร์ฟไปแล้ว ตั้งให้บอลหลังเอ้าวิ่งมาตีรับได้ครับวรรณา พรพันธ์ให้ตี ยังรองได้ครับ หยอด
อ้าวนี่แหละครับ
อ้าวไม่ทันลิโบโร
แหมสะดุ้งครับจังหวะนี้สะดุ้งเล่นนะครับโอ้ บอลเลยเปลี่ยนเปลี่ยนทางนะฮะได้แต้มนี้มาหันมาฟ้องโค้ชออสกัน <laughs> พร้อมกันเลยครับทั้งจรัสพรชัชชุออนนะฮะซึ่งโค้ชออสชมฮะแมตช์แรกชัชชุออนโมกศรีนะครับ เล่นได้ดีนะครับเสิร์ฟต่อครับ
เท่ากันอยู่นะครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดขึ้นมา
อ่าครับคิดอะไรไม่ออกไปหัวเสาครับ
ไม่ ครับเขาไม่ให้เราแซงจริงๆครับ
ครับ จ่ายไปหัวเสาให้มูดิสกายาตีนะครับ สามสิบหกปีครับมัตเวเยวาเอาละครับเปิดได้พรพันธ์ตีบอลนี่ครับเราตีบอลเร็วครับเราใช้บอลเร็ว สู้กับผู้เล่นที่สูงกว่านะครับ สิบสองเท่าครับ
ประสบการณ์สูงทั้งทีมนะครับผู้เล่นของคาซัคสถานเพราะเล่นมานาน
ครับ ครับนาเซตคีน่าลงมาครับเมตรเก้าสิบเซนติเมตร
จรัสพรเสิร์ฟนะครับ บอลกลางโอ้โห มา อันนักคุโลวา คาซัคสถานแม้ว่าจะอยู่ในเอเชียแต่ว่า รูปร่างก็คือยุโรปดีๆนี่เองครับเสิร์ฟครับวริสกายา ตีบล็อกได้
หลอกนะครับเราหลอกเขาแต่เขาบล็อกเราไม่หลงครับ
หมายเลขห้าคือนัสคิน่า หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ
อ้าวมีเฮงอีกครับมาคาซัคสถานเสิร์ฟพลิกตะข่ายลงครับ นำสามคะแนนครับสิบห้าต่อสิบสองครับ ได้แต้มแบบ ไหลนะฮะ ซาน่าอยู่แดนหน้านะครับ เปิดได้ครับพรพันธ์ นี่ครับทางนี้ครับลิเบโรรับไม่ได้ครับสิบสามต่อสิบห้าครับ ทีมไทยตามมา โค้ชอเล็กซานเดอร์กูตอนะครับก็ยังคุ้มอยู่นะครับชุดใหญ่ อัชรพร เสิร์ฟพุ่งมาครับเปิดได้อิชิมว่าเซตตีมาแล้วครับวันนาโอกาสของทีมไทย สามเมตรครับอัชรพรลงครับมา แต่ว่า
ชมต่อนะครับวอลเลย์บอล AVC ครับ สองพันสิบสี่ เราได้เสิร์ฟนะครับโดยชัดชูอ่อนครับ
ไม่ข้ามครับ
คะแนน สิบเจ็ดต่อสิบสี่ ครับ เป็นอนาคุโลวาเซิร์ฟ งัดขึ้นมาได้ under ครับวันหน้ามา free ball นี่ under ให้เขาเล่นยาก บอลเร็ว ล้นจังหวะแรกเรายังยันเอาไว้ได้ under ให้ตีครับ ว่า คาซัคสถานเขาก็เหนียวแล้วมีลูกหนักอีกต่างหากวิ่งมาตั้งให้ ตีครับกติกาโอ้โห
สวยมากครับตีฉีกครับ
กติกา
ครับกติกาแก้วพินครับวันนี้ทำแต้มได้ดีครับ โอ้นี่เป็นบอลแก้ไขมานะครับ หลังจากที่เราโดนบุกนะครับมาดูครับตีฉีกหนีบล็อกสองคนครับสวยมากครับใส่ลิเบโร่ เยี่ยมจริงๆครับ
ได้เสิร์ฟนะครับเราตาม สิบห้าต่อสิบเจ็ด เสิร์ฟลูกมุด แต่ว่าเขาสวนได้หนักจริงๆครับ มัด
นำสามคะแนนครับ
ครับมัดเวเยว่า ผู้เล่นคาซัคสถานชุดหกคนแรกนี่อายุเกินสามสิบเกินครึ่งทีมนะครับ เป็นทางอิชิมเซว่าหัวหน้าทีมครับสามสิบปี
เกือบไปเหมือนกันนะครับ ยอดนะลองได้
มาครับอิชิมเซว่าตั้งให้ตี อืมรับแล้วหลุดออกไปเลยครับ สิบเก้าต่อสิบห้าเราเปลี่ยนตัวนะครับเอายุพานะครับ ยุพาสนิทกลางลงมา ลงมารับเสิร์ฟนะครับยุพา ได้รับเลยนะครับ แล้ว โหมทั้งตัวทัชหรือเปล่านั่นแหละครับ
ทัชครับทัชครับ
เป็นทัชเอาท์
ทัชครับ
ลิเบโร่ของเขาคือสโตโรเชนโกนี่ยังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะครับสูง
ครับ สิบหกต่อสิบเก้าครับเหลือสามคะแนนพรพันธ์เซิร์ฟ โอ้เปิดดีครับบอลเร็ว
ทีมนี้ เอาชนะญี่ปุ่นได้กันแล้วกันนะครับแต่ว่าก็เป็นญี่ปุ่นเหมือนกับไทยนะครับที่ใช้ผู้เล่นชุดสอง
ครับ
ส่งมาเล่นนะครับส่งไปแข่ง
ครับ
ขอเวลานอกครับทีมไทยตามอยู่ สิบหกต่อยี่สิบ
เคลื่อนที่เลยแล้วไปบล็อกเราไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมั่นใจตัว outside hitter ของเราเพียวนะดาวนะเพียวดาวแล้วก็บุ๋มบิ๋มนะที่ตีเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยต้องมั่นใจเลยเพราะว่าชมพู่เปิดวายหน้าวายหลังเนี่ยเขาตามไปบล็อกไม่ทันแล้วต้องตีให้เฉียบคมเข้าใจป่ะแล้วบอลแรกของเราต้องมั่นใจแล้วตอนนี้ดึงบอลขึ้นมาไม่ต้องกลัวอย่ากระแทกมากเข้าใจป่ะ defense โอเค
ก็ พรพันธ์ไก่เสานี่
defense ดีมาก
ต้องตีเฉียบคมนะครับเพราะว่าเขาตามบล็อกไม่ทันแล้วนะครับ
นะ counter attack ช่วยกันลองบอลนะ หน้านี้ตัวกลางช้านะเดีย
โค้ชออสเกียรติพงศ์ แนะนำลูกทีมนะครับเพราะว่า ตัวใหญ่นะครับคาซัคสถานจะเคลื่อนตัวช้าถ้าเปลี่ยนทางเร็วๆนี่บล็อกจะตามไม่ทัน เสิร์ฟครับอันนาบาเยวาสามสิบปีหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซน อ่า under ไม่ได้เล่นนะครับพรพันธ์ ยกให้สูงขึ้นมา
นี่ครับ
ของเราเลยครับได้บุก ขึ้น อ้าวขึ้นบล็อกฟาวล์นะครับโดนตะข่ายครับขึ้นบล็อก
อ่าโดนตะข่ายครับ
เหลือสามคะแนน ชัชชุออนกลับมาแทนยุพานะครับ มาอยู่แถวหน้าในยุพาไม่ไหวครับว่า สูง ไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ
เสิร์ฟเปิดได้ครับอิชิมเซว่าทางนี้ครับมี ไม่ได้นะครับ บล็อกไม่ได้ โค้งหลังมาให้นะครับดูครับโอ้โหตีทางทางนี้เลยนะครับทางตรงนี้เลย นำสี่คะแนนนะครับ
อย่างตั้งได้ครับอิชิมเซว่า อืมไม่ทัน
ครับ โอ้โหนำห้าคะแนนแล้วนะครับ อนาคุโรวานะครับ
วันนี้เราสู้กับไต้หวันเซต
โค้งหน้าโค้ง
แรกเราก็แพ้ไปก่อนนะครับ
เห็นไหมเวลาเราบล็อกเนี่ยโดนมือไหมเริ่มพัดมือเริ่มอะไรถูกไหมเพราะว่าจังหวะบล็อกเราเราเริ่มถูกต้องแล้วนะทีนี้ defense เนี่ยหรือ defense ซ้ายขวาดึงออกมาหน่อยดึงออกมาหน่อยบอล
ว่ารุ่น ประสบการณ์สูงนะครับของคาซัคสถานเจอกับของเราสายเลือดใหม่ ความแตกต่างเรื่องประสบการณ์มีแน่นะครับ ก็ได้ลุ้นนะครับ
วัดเวเยวาเสิร์ฟครับ สามสิบหกปี ตั้งบอลหลังติดบล็อกอ่า
บล็อกออกครับ
บล็อกครับ
อ่า
สิบแปดต่อยี่สิบสอง ตาม สี่คะแนนนะครับ จรัสพรเสิร์ฟไปแล้ว
อืมเปิดบอลแรกไม่ได้ต้องแก้ไขเอาละครับโอกาสเป็นของทีมไทย นี่ครับไหลหลังเขายังได้ครับนิดนึงแหม เหลือสามคะแนนครับ คิดทีละแต้มนะครับตอนนี้
นาเซตคินน่านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนก็มาอยู่ข้างหน้า เสิร์ฟดีมาก ล้นโอ้โห
นี่ครับแม่สุดยอดครับการเสิร์ฟของจรัสพร บรรดาศักดิ์ครับ
หัตถ
ต้องขอเวลานอกเลยโดนไล่มาขนาดนี้ครับทางคาซัคสถาน
ครับ จากสี่เหลือสองนะครับ
อืม ต้องเบรกแต้มทีมไทยหน่อยนะครับ ถือว่าได้ลุ้นเลยครับสายเลือดใหม่ของเราชุดนี้
ซ้ายเบขวา control บอลดึงบอลขึ้นไว้ โอเคนะ counter attack หน้านี้เฮ้ยหน้านี้หลังกับหน้านะตีให้เต็มที่เลยนะ ใส่เข้าไป
ให้รับแล้วก็บุกนะครับรับแล้วก็รุก
ลุกเร็วเลยนะฮะ เพราะว่าความคล่องตัวอาจจะได้เปรียบตรงนี้นะครับเราเห็นจังหวะการรับของคาซัคสถานในหลายๆจังหวะนี้จะช้าเคลื่อนตัวกันช้านะครับ จรัสพรเสิร์ฟต่อครับ เอ้าแม่เหมือนจะล้นครับ มือเดียวเสียดายครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบครับ
คาซัคสถานต้องการอีกสองคะแนนครับจะได้เซต หลอกเล่นบอลเร็วแล้วโอ้โหตีติดบล็อกครับชัชชุออนเอายังอยู่ ได้บุกนะครับคาซัคสถาน รองมานิดเดียว set point แล้ว
สี่ set point นะครับ
ตั้งให้ขึ้นติดบล็อกเรียบร้อยเลยครับว่า ได้จากการบล็อกนะครับ คาซัคสถานก็ ชนะไทยเซตแรกนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ครับ